Buenos días เช้าวันที่ 3 บนเกาะ easter island ก็วันนี้ผมซื้อเป็น full day tour นะฮะ เขาก็จะเริ่มทัวร์ตั้งแต่ 9 โมงเช้าไปถึง 5 โมงเย็น ทัวร์นี้ราคา 80,000 เปโซ รวมอาหารเที่ยงด้วย เดี๋ยวเราไปสำรวจกันฮะว่า จุดไฮไลท์ของเกาะนี้ มันลึกลับน่าค้นหาแค่ไหนนะ ตื่นเต้นมาก <laughs> อันนี้ชุดจากคุณยายประเทศโบลิเวียนะฮะที่เราใส่วันนี้นะ
The bus is parking there.
จริง
Do you have your ticket for the
Yep.
Okay, yeah.
คือเขาให้เรามารอ 9 โมงนะเพื่อนๆ แต่ว่ารถมาจริงๆอ่ะ 9 โมง 35 เพราะว่ามัวแต่ไปรับคนนั่นนี่สายมาก ฝนก็จะตกเอียงมามาก Hola.
Hola.
¿Cómo estás? ตอนนี้เรามาถึงจุดไฮไลท์ที่สำคัญในการมาทัวร์ easter island ของเราเพื่อนๆ นี่บริเวณนี้ มองไปเห็นรูปปั้นโมอาย 15 ตัวนะฮะยืนเรียงกันนะ ตรงนี้ก็จะมีตัวที่ใหญ่ที่สุดสูง 12 เมตร หนัก 82 ตันอยู่ที่นี่ด้วยเพื่อนๆ แล้วหันมาฝั่งนี้ ตรงนี้จะเป็นเหมืองที่เขาสร้างโมอายจากจุดนี้แหละ เดี๋ยวพอเราทัวร์ตรงนี้เสร็จเราก็จะไปดูฝั่งนี้ต่อนะครับผม ตื่นเต้นมาก คือ ความใฝ่ฝันของผมในที่สุดเราก็ได้มาเจอกันแล้วโมอายฮะ นี่แหละถ้าเพื่อนๆได้ search ดูเกี่ยวกับเกาะอีสเตอร์ใช่ไหม ก็จะมีรูปปั้นตรงนี้นะฮะ จุดตรงนี้15 ตัวเรียงกันเนี่ยโผล่ขึ้นมานะ คิดว่าหลายๆคนน่าจะแบบคุ้นเคยเห็นภาพกันแล้วครับผม ตรงนี้เขามีชื่อว่าโตนาริกิ เนี่ย อันนี้คือภาษา Rapanui นะฮะ โตนาริกิ เวลาเข้าสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้เราจะต้องเช็คตั๋วทุกครั้งนะ ต้องตรวจตั๋ว ผมลืมอธิบายว่าใครที่มาที่เนี่ยจะต้องเสียค่าบัตรนะครับผม คนละ 80 ดอลลาร์เพื่อนๆ Hola ตั๋ว 80 ดอลลาร์เข้าได้ไม่จำกัด แต่ว่ามันจะมี 2 สถานที่นะฮะที่แบบเขาจำกัดว่าเข้าได้แค่อย่างละครั้ง แต่ว่าตรงเนี้ยที่เรามาสามารถเข้าได้ไม่จำกัด แต่เขามี condition คือเราต้องมากับไกด์เท่านั้นนะเพื่อนๆเขาเพิ่งมาเปลี่ยนกฎนะ เมื่อก่อนเนี่ยสามารถเช่ารถแล้วก็ขับเที่ยวเองได้นะฮะ ผมจะเล่าประวัติศาสตร์ให้ฟังคร่าวๆนะฮะ ความเป็นมาเป็นไปของเกาะตรงนี้นะว่าชนชาติไหนใครที่แบบมาอยู่ เขาคาดการณ์ว่าเป็นคนโพลินีเซียน โพลินีเซียนก็คือน่าจะเป็นชนเผ่าที่ เมื่อวานผมฟังไกด์นะ ไกด์บอกว่าน่าจะแบบอยู่บริเวณเกาะไต้หวัน แล้วก็ย้ายมาอยู่บริเวณอินโดนีเซีย ปาปัวนิวกินีอะไรแบบนี้ฮะ แล้วเขาก็ล่องเรือ มาเรื่อยๆตามมหาสมุทร แล้วก็มา เนี่ยฮะอยู่ที่เกาะอีสเตอร์ มันก็เป็นข้อสันนิษฐานอะไรต่างๆอะนะ ก็ มันน่าจะใกล้เคียงที่สุดแล้วเกาะอีสเตอร์กับ Southeast Asia เนี่ยมีความเชื่อมโยงกันนะครับผม เพราะว่าก็เนี่ยฮะบูชารูปปั้นจากหินอะไรแบบนี้เหมือนกัน แล้วคาดการณ์ว่าคนที่มากลุ่มแรกอ่ะน่าจะมาถึงที่เนี่ยตอนปีคศประมาณ 900 แล้วหลังจากนั้นปีคศ 1200 ก็เริ่มเกิดรูปปั้นโมอายขึ้น ใหญ่มาก คือก่อนหน้านี้ใช่ไหมวิดีโอที่แล้วอ่ะ มันไปอยู่แค่แบบบริเวณโมอายตัวเล็กๆ ไม่ใช่ไฮไลท์นะครับผม แต่ว่าจุดเนี้ย ว้าว อาจจะเป็นเพราะว่าฐานมันสูงด้วยแล้ว แต่ว่าตรงเนี้ยใหญ่จริงๆนะ เพราะว่ามันไม่ต้องใช้เวลาเคลื่อนย้ายเยอะนะครับผมเนี่ยเหมืองที่เขาสร้างตรงเนี้ยสร้างโมอายเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยใกล้ๆนะ การเคลื่อนย้ายหลังจากสร้างเสร็จคาดว่าน่าจะมีแคร่นะ แล้วก็ดึงมาไม่ก็เอาเชือกรัดตรงคอของโมอายแล้วก็ดึงแต่ว่าก็จะมีคนอยู่สองฝั่งนะ ขยับขยับมาแบบนี้เพื่อนๆ อันนั้นก็เป็นข้อสันนิษฐานเหมือนกัน แต่นี่คือตัวใหญ่มาก เห็นไหม ตัวเนี้ย1 2 3 4นับจากตรงนี้นะ ตัวที่ 5 ตรงนั้นสูงสุดนะฮะ อันนั้นสูง 12 เมตร หนัก 82 ตันนะฮะทำจากหินก้อนเดียวนะ แกะสลักอะ่ะ ว้า เพื่อนๆ น้ำตาจะไหล ในที่สุดผมได้มาเก็บอีกหนึ่ง bucket list my dream destination แล้ว มายากเหลือเกิน <laughs> เพราะว่าถ้าเราแค่แบบ คิดอยากจะมาเกาะ Easter Island ซื้อตั๋วมาเลยไม่ได้นะฮะ มันจะต้องบินมาลงชิลี แล้วก็จากชิลีต่อมาที่อีสเตอร์อีก แบบนั้นตั๋วมันไม่คุ้มนะฮะผมมันแพงค่าใช้จ่ายสูงเนาะแต่ถ้าใครมาเที่ยวทริปนานๆมี plan หลายประเทศในอเมริกาใต้เนี่ย อันนี้น่าจะคุ้มค่าตั๋วฮะ โอ้ คุ้มไม่คุ้มก็ขึ้นอยู่วิจารณญาณแต่ละคนนะ ความชอบอะนะ <laughs> ว้าว finally I'm here. <laughs> It's my dream place. ว้าว ไกด์ถ่ายรูปให้สวยได้มากเลยเพื่อนๆ ผมพูดภาษาไทยเริ่มงงไปแต่ละครั้งแล้วนะเนี่ย <laughs> ใช้ภาษาอังกฤษสเปน ภาษาไทยเนี่ยพูดแค่กับกล้องนะฮะ แล้วก็แบบมันรู้สึกว่าตอนเนี้ยมันปนมั่วไปหมดเลยอะพูดเรียงลำดับอะไรไม่รู้ อยากมานั่งดูแบบนั่งอยู่เฉยๆอะมีเสื่อปูแล้วก็นั่งดู โมอายเฉยๆ เพื่อนๆเคยแบบมีความฝันอยากจะไปในที่ที่แบบอยากไปสักครั้งไหม พอเราได้ทำตามความฝันนั้นแล้วแบบได้มาถึงที่ที่แบบมันจริง ๆ แล้วอะโอ้โห มันตื้นตันมันบอกไม่ถูกเนาะมันเหมือนเรา complete success ในการใช้ชีวิตไปอีกหนึ่งขั้นอะนี่แบบสามารถนั่งเฉยๆ แล้วก็ดูแบบนี้ได้ประมาณหลายชั่วโมงเลยนะ ถ้ามีเบียร์เย็นๆสักกระป๋องนะเออ I heard after they fight, after they fought,
Mm-hmm.
then there is one side route, and then they just catch the women and children to eat.
In some occasions, yes,
Right.
it's true. But it was not something like they practice normally. In case somebody was hiding in a cave because he was wanted, and innocent children went down to the coast and he killed him and eat him. You see, but it was not like we will go to have a festivity and we will eat people.
Ah,
No, no.
ah, just some occasion only.
Yes.
It's very mysterious before don't have any tools to craft the stone.
Well, they made a tools with harder stone. So
Ah, it's very sharp
yes, sharp.
and
The obsidian, for example, is a volcanic glass,
yeah.
and they found a place where they can grab compacted basalt to make their tools.
Mm-hmm.
It's very resistant stones,
Yeah.
you see, very hard. So with that, they cut the moai.
Wow.
Because this rock they used to do the moai body, it's very soft.
Yeah.
So it's so soft that even the rain, the dust, damage the rock.
Wow.
So today,
ตอนนี้เรามาถึงสถานที่ที่แบบเป็นเหมือนแบบโรงงานสร้างโมอายนะฮะ
but these are the volcanoes,
เมื่อกี้เราไปดูรูปปั้น 15 ตัวเรียงกันใช่ไหม เขาก็ขนก็สร้างจากตรงนี้นะ โมอายทุกตัวสร้างจากตรงนี้เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปดู กัน
Last year we had a fire.
ดูดิ ทางเดินแบบริมทะเล แต่ว่าลมแรงไปหน่อยนะฮะ อาจจะแบบได้ยินเสียงบ้างไม่ได้ยินเสียงบ้างนะ ต้องขออภัยด้วย เห็นไหม อันนี้คือร่องรอยโมอายที่ถูกสร้างแล้วก็ถูกทิ้งไว้บริเวณเหมืองนะฮะ เพราะว่าคนงานที่อยู่ที่เนี่ยเขาไม่มีทรัพยากรหรือมีน้ำมีอาหาร enough ให้กินให้แบบได้มีแรงทำงานต่อเพื่อนๆ คือตามหลักฐานประวัติศาสตร์ เขาเช็คได้จากคาร์บอนนะฮะว่าโมอายเนี่ยเลิกถูกสร้างตอนปีคศประมาณ 1,500 เขาทิ้งเครื่องไม้เครื่องมือไว้บริเวณเหมืองตรงนี้นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรแต่ไกด์อธิบายว่าไม่มีอาหารใช่ไหม แต่มันก็มีหลายทฤษฎีมีหลายอย่างที่แบบไม่สามารถเชื่อได้ ไม่สามารถคาดเดาได้อะว่าจริงๆแล้วเหตุผลมันคืออะไร เพราะมันไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์เพื่อนๆเหมือนตรงนี้จะเป็นวิวดูนะ ตรงนี้จะเป็นวิวฮะลมแรงจังเลย ว้า เพื่อนๆเห็นไหม ผมพาขึ้นมาดูข้างบนใกล้ๆนะฮะ มันจะเป็นช่องหินที่หลังจากเขาสลักตัวโมอายเสร็จแล้วใช่ไหม มันก็จะเป็นช่องว่างนะ หลังจากเอาโมอายออกไปอ่ะ ตรงนั้นก็เป็นหน้าโมอายหัวโมอายนะฮะ ดูหินพวกเนี้ย อันนี้คือร่องรอยการสร้างโมอายนะฮะ การแกะสลักโมอาย Amazing มาก ทึ่งมาก เดี๋ยวผมจะมาดูของที่ระลึกบนเกาะนี้ดีกว่า อยากได้สร้อยอ่ะเพื่อนๆ มาถึง Easter Island ทั้งทีต้องมีของติดไม้ติดมือไว้เตือนความจำตัวเองนะฮะ
Nácar, nácar, madre perla.
Sí. Ah.
Ese es coral, coral red, coral black y coral red.
Ah, está muy bonito.
¿Yes? ¿Sí? 10,000 pesos cualquiera de estos. Aquí es más expensive porque tiene mahogany,
Ah.
madera. Es más expensive.
¿Está cuánto?
40.000. Claro, y estos valen 10,000.
40.000. ¿Qué está más mejor para representando aquí, esta isla?
Todo, sobre todo eso, el que tiene McCoy, el mahogany, que es
¿Todas? <laughs> Ah.
muy caro, muy expensive. Qué linda tu camisa. Es muy linda.
<laughs> Es matching. <laughs> Ay. Ok, 40.
¿Sí?
14,000.
¿Sí? ¿Ok?
¿Sí?
Ya, dame.
¿Tú tienes cambio?
No, 40, son dos de estos. Dos.
40.
40. Este son 20, 20, otro más, 20.
Oh, 40.
Sí. Está 40, son 10,000 más abajo.
20.
No puedo.
Por favor. <laughs> Después voy a cambiar esta.
Ese vale 10. ¿No tiene 10? 10? Ahí, ok.
20, por favor.
Ya, ok.
<laughs> Gracias. <laughs> เราได้สร้อยเพื่อนๆ ผมก็คิดว่าราคา 14,000 เปโซนะฮะ แต่พอจะจ่ายเงินราคา 40,000 ผมก็เลยจะเปลี่ยน <laughs> ที่เราก็เลยอ้อนวอนต่อขอต่อเขาได้ราคา 20,000 ฮะ จาก 40,000 ได้ 20,000 เอียงมาก แล้วเข้ากับชุดเรามากเลยอะสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันที่ 5 บนเกาะอีสเตอร์แล้ว อย่างที่ผมบอกนะ ผมมาอยู่ที่นี่ประมาณ 1 อาทิตย์ฮะ ก็มันมายากลำบากเหลือเกินเนาะ กว่าจะมาถึงที่นี่ได้ แล้ววันนี้เซอร์ไพรส์ <laughs> อันนี้คือไม่ได้จะจ้างไกด์หรือจ้างคนขับรถนะ ผมจะขับรถเองนะเพื่อนๆ เดี๋ยวขอสตาร์ทรถก่อน ร้อนมากเลย ไม่ได้ขับรถ 2 ปีแล้ว ไม่ได้ขับรถ 2 ปีแล้วนะ เพราะว่าไม่ได้อยู่ไทย 2 ปีอะว้า ครั้งล่าสุดก็คืออยู่เชียงใหม่นะ เพราะฉะนั้นหลายคนไม่รู้นะว่าผมสามารถขับรถได้เหมือนกันนะฮะ <laughs> อย่างแรกเลยต้องคาดเข็มขัดก่อน ทุกอย่างพร้อมแล้ว มา เดี๋ยวเราจะพาทัวร์ เกาะ easter island วันสุดท้ายของผมนะ ก็ขับรถเที่ยว เบรกมือ เอา โอเค ไหวบ่เนาะเนี่ย ก็ลืมๆหลงๆนะนี่ ไม่ได้ขับนาน ไม่อยากให้คนดูเกรง คนดูอย่าเกรงนะฮะ เพื่อนๆอย่าเกรงตามผมเด้อ ให้ผมเกรงคนเดียวพอ นี่ก็จะแบบดูหน้าเคร่งเครียดจริงจังใช่ไหม <laughs> ไม่ได้ขับนานอ่ะ ต้องแบบ เรื่อยๆขับช้าๆนะฮะ เพราะว่าที่เนี่ยมีสัตว์เยอะ มีหมากลัวหมามันมาวิ่งตัดหน้า เมื่อกี้ ร้านรถเช่าเขาก็บอกว่าขับห้ามเกิน 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะ เหยียบแค่ 40 ก็พอแล้ว เราก็ ไปด้วยกันไปลุยกัน คือเมื่อวานที่ผมไป full day tour ใช่ไหม หลังจากเที่ยวที่เหมืองที่เขาสร้าง moai เสร็จอะผมก็ไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูครึ่งหลังนะ เพราะว่าผมจะพาเช่ารถขับไปอะมันจะเป็นชายหาด สามารถเล่นน้ำแล้วก็สวยมากๆเลย นั่นแหละฮะ ผมก็เลยเก็บมาเป็นไฮไลท์พาเพื่อนๆเช่ารถขับไปเองดีกว่า เดี๋ยวเราขอขับรถเล่นในตรงนี้ก่อนเนาะ ดูบรรยากาศในเกาะอีสเตอร์ฮะ ว่าเป็นยังไง นี่ลืมบอกไปว่าพวงมาลัยบ้านเขามันอยู่ด้านซ้ายนะเนี่ย เลนก็อยู่ด้านขวานะ ขาไปขากลับ ผมพูดถูกไหม จุดนี้จุดวันแรกที่ผมเดินมาดูอะ เนี่ย มีรูปปั้น 3 ตัวตรงนี้ แต่เท่าที่สังเกตดูอะคนที่เนี่ยเขาก็ขับรถช้ากันนั้นเพื่อน ไม่มีใครเร่งรีบนะ มันไม่มีเหตุให้ต้องรีบอะ ขับช้าๆ ก็ถึง destination ของเราเหมือนกัน ผมละเสียวๆ ตอนนี้โฟกัสมากๆเลยนะเนี่ย ถ่ายไปด้วย ขับรถไปด้วย พูดไปด้วยไหม ไม่รู้จะโฟกัสตรงไหนดีสติสตัง คือผมไม่กลัวว่าจะมีอุบัติเหตุหรือใครจะมาชนผมนะ ผมกลัวผมอ่ะจะไปชนเขา แต่ว่ารถอันนี้มันรถเล็กๆนะซูซูกิ พออยู่ที่เมืองไทยอ่ะผมขับรถกระบะนะฮะ จำได้ว่าหัดขับประมาณไม่ถึง2 อาทิตย์ แล้วก็ขับขึ้นดอยอินทนนท์คนเดียวเลยอ่ะ แบบ อีหยังว่ามาก <laughs> ดอยอินทนนท์นี่คือสุดยอดเลยนะ คนที่แบบมาจาก ที่อื่นแบบว่าเมืองกรุงอะไรแบบนี้นะ อยู่ภาคกลางแล้วขับขึ้นรถเนี่ยมีอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะฮะ แต่ว่าผมอ่ะหัดขับได้2 อาทิตย์แล้วก็ตัดสินใจขับขึ้นดอยอินทนนท์คนเดียวเลยไม่รู้ว่าคิดอะไรเหมือนกันตอนนั้นนะ ตอนนี้ผมก็ขับอยู่นี่ฮะข้างๆชายหาดชายฝั่งแบบนี้นะ เห็นวิวทะเลสวยๆนะ ความฝันเลยนะเนี่ย ได้มาเช่ารถขับอยู่ต่างประเทศแบบเนี้ย ว้า เพื่อนๆสวยเนาะ ทะเลแบบนี้ เพลงก็ต้องเปิดหลังกล้องอ่ะไม่งั้นติดลิขสิทธิ์นะฮะโชว์ไม่ได้ เดี๋ยวเราจะแวะตรงนี้กันนะ โอ้รอดอยู่อันนี้คือ ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะเพราะยังไม่ชินกับรถนะฮะ โอเค เอา โอเค งงงงะแหมโอ้ ที่แรกผมพามาแวะตรงนี้ก่อน ไม่ต้องล็อกประตูก็ได้ไม่มีโจรหรอกมั้ง นี่เพื่อนๆ เหมือนออสเตรเลียเลย ว้า คือมันไม่มีชายหาดนะบริเวณนี้นะส่วนมากจะเป็นหินลาวาครับผม เนี่ย นี่นะรถของเรา <laughs> ซูซูกิคันเล็กๆแบบนี้ฮะ ขับง่ายๆเพื่อนๆ ก็ราคาเช่า ให้ทายว่าเท่าไหร่ ประมาณเท่ากันกับทัวร์ที่ผมซื้อไป one day อะ one day trip อะ ประมาณ 80,000 นะครับผม 80,000 เปโซ ก็ราคานี้แพงนะถ้าเทียบกับที่อื่นเนาะแต่ว่าอันนี้มันอยู่บนเกาะนะผมก็โอเคพอรับได้แล้วมันก็เป็นอีกหนึ่ง bucket list ที่ว่าผมจะต้องมาทำอ่ะเพื่อนๆ <laughs> ทะเลมองแบบเนี้ยเหมือนคลื่นมันไม่แรงนะเหมือนมันแบบน้ำมันนิ่งมากๆเลยอะ แต่สีน้ำสวยฮะอยู่กลางมหาสมุทรอะนะ อากาศดี ไปที่ต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไป ชายหาด อยู่อีกฝั่งหนึ่งเลยนะอันนี้จะอยู่ฝั่งทิศตะวันตกแต่ว่า ชายหาดมันจะอยู่ฝั่งทิศตะวันออกฝั่งนั้นนะฮะเกือบสุดหาดเลยนะเกือบสุดเกาะเลยอ่ะ น่าจะต้องใช้เวลาขับเหมือนกันนะ ประมาณ 20-30 นาทีอ่ะ ผมก็ขับไม่รีบอะเรื่อยๆชิวๆนี่ให้ดูเลยเหยียบแค่30 <laughs> เหยียบแค่30ฮะทางมันไม่ดีด้วยแล้วก็กลัวม้ากลัววัววิ่งตัดหน้าด้วย ก็มีเวลาให้เราดูวิวเรื่อยๆฮะเนี่ย ขับเลียบชายฝั่งไปแบบนี้ อ๋อ อยากมีโอกาสพาเพื่อนๆเช่ารถขับในประเทศที่แบบ อย่างอเมริกาอย่างออสเตรเลียเนาะ ถ้ามีโอกาสนะถ้ามีโอกาส <laughs> แค่พูดไว้เฉยๆอะ สุดยอดสวยมากว้าว กลิ่นทะเล เยี่ยมมากๆว้าว โคตรดีเลยเพื่อนๆนี่คืออยากนอนนะเนี่ย ขับรถแล้วง่วงนอนเฉยเลยเห็นวิวสวยๆตากลมแบบเนี้ย หน้าผาตรงนั้น โคตรสุด เช่ารถแล้วแบบจะขับไปไหนก็ได้จะแวะที่ไหนก็ได้นะฮะ เฮ้ย ถ้ามีโอกาสนะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆ road trip สักประเทศนะฮะ เนาะชิลๆเนาะ camping เนาะกินอาหารทำเองอะไรแบบนี้นอนในรถกางเต็นท์นอนแบบนี้เพื่อนๆนี่ก็เป็นสีสันในการเที่ยว อันไหนที่แบบมันคุ้มค่ากับประสบการณ์ของเราอะเราก็ไม่ลังเลที่จะจ่ายเพื่อนๆ อันนี้คือฟาร์มวัวฟาร์มม้านะฮะเนี่ยว้าว คือคนที่นี่มันอยู่ไกลนะเขาก็ต้องทำการเกษตรอะไรกินเองครับ เนี่ย ใกล้ชิดกับม้ามาก ว้าว <laughs> อันนี้คือตีกันเหรอ Hola Hola <laughs> เอียงมามากเอ้า ใกล้ชิดสุดเห็นไหมบอกว่าเราไม่สามารถแว้นได้นะฮะอันนี้คือฟาร์มวัวใหญ่มากอ่ะคือหญ้าอะไรมันเยอะเนาะ โอ้ ม้าสองตัวนี้ตีกันนะนี่เพื่อนๆ <laughs> เจ้าบาย <laughs> โอ้ ต้องระวังจริง บอกแล้วว่าต้องเหยียบแค่40นะฮะนี่ข้างหน้าตัวนี้ตัวหนึ่ง ตอนนี้ผมขับผ่านมาบริเวณรูปปั้นโมอายอ่ะ เมื่อวานที่เรามาดูกันนะฮะเนี่ย ไฮไลท์ นี่เราขับผ่าน คือผมไม่สามารถเข้าไปได้โดยไม่มีไกด์เพื่อนๆบัตรเราก็มีแล้วแต่ว่าเราเข้าไปไม่ได้อ่ะ ดูได้แค่ข้างนอกตรงเนี้ย นี่คือ เราอยาก complain มากๆเลยอ่ะ ทำไมเขาต้องบังคับให้มีไกด์ด้วยก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าถ้าเรา เข้าเช่ารถขับเองแบบเนี้ย เราก็แบบมาดูตัวเองด้วยตัวเองได้อะแต่เนี่ยมันต้องมีไกด์มาตลอดไง สมมุติว่าถ้าผมอยากฟังเรื่องราวประวัติศาสตร์ใช่ไหมก็มากับไกด์รอบนึงแต่ว่าพอผมอยาก enjoy ด้วยตัวเองผมก็เช่ารถขับมาแบบนี้แล้วก็มาดูอีกทีนึง แล้วเขาน่าจะให้เราเข้าไปได้แต่ว่าเราเข้าไปไม่ได้นะฮะดูได้แค่แบบนี้ นะเขาเพิ่งมาเปลี่ยนกฎนะครับผม ก็รู้ไว้นะใครที่จะมา แบบไม่สามารถเช่ารถแล้วก็ไม่มีไกด์ได้ไม่ได้นะครับผมจะต้องมีไกด์ตลอดผมก็เลยต้องซื้อทัวร์ไง ตอนนี้ผมขับมาประมาณ30นาทีเพื่อนๆมาถึงแล้วเนี่ย ตรงนี้จะเป็นชายหาดนะฮะ คนเยอะมาก มันมีชายหาดที่เดียวนะที่แบบสามารถเล่นได้อะ คนก็เลยแบบมา ชุมนุมกันตรงเนี้ย เอาแล้วจอดตรงไหนเนาะบัดนี้ คือคนชาวเกาะที่เนี่ยเขาไม่ได้ขับมอเตอร์ไซค์กันนะ ส่วนมากเขาจะขับรถยนต์กันฮะ แบบคนละคันคนละคันอะ จอดตรงนี้แล้วกัน ไกลหน่อยแต่ว่าปลอดภัยฮะ โอเค บริเวณนี้ก็จะมีบาร์มีร้านอาหารนะฮะเนี่ย แต่ว่าราคาค่อนข้างจะสูงหน่อยนะ มีของชำร่วยขายด้วย ประมาณนี้ฮะข้างใน สวยนะ ดูต้นมะพร้าว ว้านู่นชายหาดข้างหน้าที่คนเล่นน้ำกัน ก็ยังว่าทำไม รถข้างนอกเยอะจัง อันนี้คือคนท้องถิ่นนะฮะ มันตรงกับวันอาทิตย์อ่ะ เข้ามา camping มา hang out กัน โห ไลฟ์สไตล์เขาคล้ายๆ European เนาะ เพราะว่าในเมืองอ่ะ เกือบทุกร้านนะฮะ ก็จะปิดนะ มีแค่บางที่ที่เปิดวันอาทิตย์ ชอบต้นมะพร้าวมากวิวสวยอะตรงนี้ก็จะมี moai ให้เราเห็นด้วยนะเพื่อนๆ มี moai ประมาณ 5 ตัว 6 ตัวเนี่ย ตรงนั้นคือ moai อันนั้น moai อ้วนๆฮะ แต่ว่าไฮไลท์ที่เขามาตรงนี้กันก็คือมาชายหาด มาเล่นน้ำมาอาบแดด นี่ชายหาดเล็กๆ สวยอะในกล้องมันดูสวยจังเลยเนาะภูเขา ทรงหัวโล้นๆแบบเนี้ยว้าท้องฟ้าก็ปลอดโปร่งมาก สวยอะ บางคนก็ใส่เสื้อกันหนาวนะ มันหนาวนะเนี่ย ถ้าเราลงน้ำมันจะเย็นขนาดไหนวะ ขอหาที่ก่อน เด็กน้อยซุมนี้ขุด ว้า <laughs> เย็นมาก เย็นแบบจับใจ เย็นชื่นใจมาก ไม่มีอะไรเลยใต้น้ำปลาอะไรก็ไม่มีให้ดูฮะ เหมาะแก่การมาเล่นน้ำเฉยๆ โอ้ย หาเฮ็ดไปทัวร์เด้อนี่หนาว ป๊าด หนาวหนาวหนาว <laughs> มาทั้งทีฮะ <laughs> ครั้งหนึ่งในชีวิต มันติดที่ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตนี่แหละนะ มันเลยต้องแบบมาเล่นน้ำอะไรแบบเนี้ยหนาวหนาว